ในยุคที่ความมั่นคงของประเทศถูกท้าทายจากภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบ กองทัพอากาศไทยจำเป็นต้องมองหาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อเสริมสร้างเกราะป้องกันประเทศ โดยเฉพาะภัยทางอากาศที่มีความซับซ้อนและยากจะรับมือได้ด้วยระบบแบบเก่า หนึ่งในทางเลือกที่ถูกจับตามองในขณะนี้ คือระบบป้องกันภัยทางอากาศ Barak MX จากประเทศอิสราเอล ระบบดังกล่าวได้รับการยอมรับในระดับสากล ว่าเป็นหนึ่งในโซลูชันด้านการป้องกันภัยทางอากาศที่ครบวงจรและมีความยืดหยุ่นสูง Barak MX เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบผสมผสานที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้หลายระดับ ตั้งแต่ขีปนาวุธพิสัยใกล้เครื่องบินรบไปจนถึงอาวุธโจมตีทางอากาศไร้คนขับ จุดเด่นของระบบนี้คือความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างเซ็นเซอร์และตัวสกัดกั้น จึงทำให้กองกำลังสามารถตรวจจับ ติดตามและตอบโต้เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การที่กองทัพอากาศไทยให้ความสนใจต่อการจัดหาระบบนี้สะท้อนถึงความตระหนักว่า สภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคกำลังเปลี่ยนแปลง และความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศนั้นไม่อาจมองข้าม สิ่งที่ทำให้ Barak MX แตกต่างจากระบบอื่นคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน สามารถติดตั้งได้ทั้งในรูปแบบเคลื่อนที่และประจำที่ รองรับการบูรณาการกับเรดาร์หลายชนิด และสามารถเลือกใช้ขีปนาวุธที่หลากหลายตามระยะยิงที่ต้องการ จุดนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถปรับการใช้งานให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและสภาพการรบที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การลงทุนในระบบนี้จึงไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่เป็นการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านความมั่นคงที่ยืดหยุ่นและต่อยอดได้ในอนาคต อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ Barak MX ได้รับการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้วหลายครั้ง โดยกองทัพอิสราเอลใช้ระบบนี้ในการป้องกันภัยคุกคามจากจรวดและโดรนในตะวันออกกลาง ผลการปฏิบัติการแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ นี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศหันมาให้ความสนใจ และกองทัพอากาศไทยเองก็มองเห็นศักยภาพตรงนี้เช่นกัน การที่ไทยกำลังพิจารณาระบบจากอิสราเอล จึงถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ด้านความมั่นคงในระยะยาว หากกองทัพอากาศไทยจัดหาระบบ Barak MX มาใช้งานจริง จะเป็นการยกระดับความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างก้าวกระโดด ครอบคลุมทั้งการปกป้องฐานทัพอากาศ พื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญไปจนถึงการสร้างความเชื่อมั่นต่อสาธารณชนว่าประเทศไทยมีเกราะป้องกันภัยที่ทันสมัยเพียงพอ แต่แน่นอนว่าการจัดหาระบบยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่มักตามมาด้วยคำถามเรื่องงบประมาณและความคุ้มค่า ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาลและสังคมต้องหาคำตอบร่วมกัน แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้งบประมาณด้านการทหาร แต่ก็ต้องยอมรับว่าโลกปัจจุบันไม่มีใครสามารถประเมินได้ว่า ภัยคุกคามครั้งต่อไปจะมาเมื่อไหร่และมาในรูปแบบใด การมีระบบที่พร้อมรับมือคือการลงทุนเพื่อความมั่นคงของประเทศและชีวิตประชาชนทุกคน Barak MX จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของกองทัพ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามในการสร้างความมั่นใจและความมั่นคงในอนาคตของไทย การตัดสินใจของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพด้านการป้องกันภัยทางอากาศ และยังสะท้อนถึงทิศทางความร่วมมือทางทหารกับประเทศอิสราเอล ที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีความมั่นคงขั้นสูง ในอีกมุมหนึ่งนี่อาจเปิดโอกาสให้ไทยได้เข้าถึงการฝึกอบรม การถ่ายทอดเทคโนโลยีและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดไม่ว่าการจัดหาจะสำเร็จหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือกองทัพอากาศไทยกำลังแสวงหาความก้าวหน้าที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวสู่มาตรฐานใหม่ด้านการป้องกันภัยทางอากาศ และ Barak MX คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นที่จะปกป้องน่านฟ้าไทยให้ปลอดภัยและมั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย